สวัสดีค่ะ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงเช้า ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 โดยห้างทองบุญครองพร กลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้ ให้รอซื้อที่แนวรับทองบาทละ 19,650 หรือ 1,272 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ทองบาทละ 19,500 หรือ 1,264 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แนวโน้มราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในกรอบจำกัด เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น หลังวุฒิสภาสหรัฐมีมติด้วยคะแนนเสียง 55-43 ผ่านร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ให้กับรัฐบาลกลางสหรัฐ ไปจนถึงปี 2558 และจะส่งให้ประธานาธิบดีบารักโอบามา เพื่อลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว จะช่วยเพิ่มอำนาจในการกู้ยืมเงินให้กับรัฐบาลกลางสหรัฐ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2558 ซึ่งเป็นช่วงหลังจากการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐ และจะเปิดทางให้กระทรวงการคลังสหรัฐ สามารถออกตราสารหนี้ชุดใหม่ ที่มีมูลค่าสูงกว่าเพดานปัจจุบันที่ 17.2 ล้านล้านดอลลาร์ นอกจากนี้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น จากนางเยลเลนได้กล่าวต่อที่ประชุม คณะกรรมาธิการการเงินของรัฐสภาสหรัฐ ในวันก่อนว่า เฟดจะยังคงเดินหน้าแผนการปรับลดมาตรการ QE ต่อไป ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาทองคำ เส้นค่าเฉลี่ย 5 วันยังเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง โดยวันนี้ยังสามารถปิดเป็นแท่งเทียนเขียวได้ และในวันนี้ยังไม่มีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่ จากแท่งเทียนก่อนหน้า แต่การปิดเป็นแท่งเทียนที่สั้นลง เป็นสัญญาณของแรงซื้อที่ลดลง ทำให้มีโอกาสย่อตัวลงได้ มองกรอบราคาทองคำในวันนี้ที่ทองบาทละ 19,500 ถึง 20,000 หรือ 1,264 ถึง 1,295 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้มี 3 รายการ 1. เวลาบ่าย 2 โมง มีดัชนีเงินเฟ้อเยอรมนี 2. เวลา 2 ทุ่มครึ่ง มียอดค้าปลีกพื้นฐานสหรัฐ และยอดผู้ขอรับสวัสดิการสหรัฐ 3. เวลา 4 ทุ่ม มีสุนทรพจน์คุณเจเน็ต เยลเลน